ผู้หญิงอ้วนพยายามว่ายน้ำลดน้ำหนักทุกวัน เพื่อที่จะดูดีที่สุดในวันเดทกับสามีของเธอ ไม่นานนักเธอก็กลายเป็นคนที่มีนิสัยดีและสวยงามขึ้น แต่ผู้หญิงคนนี้ที่คิดว่าสามีคือทุกอย่างในชีวิต กลับพบว่ามีผู้หญิงอื่นนั่งอยู่ในรถของสามีในวันนั้น เธอจึงเดินตรงไป และดึงประตูรถออก
ใครเคยบอกเธอบ้างไหมว่าตรงที่ข้างเขา มีแต่ฉันที่นั่งได้
คุณเซินสั่งให้ฉันนั่งตรงนี้
นั่งข้างคนขับซึ่งเดิมทีเป็นที่นั่งของเธอ เลขานุการหญิงทักทายเธออย่างสุภาพ แต่ไม่แสดงท่าทีว่าจะยอมสละที่นั่ง ผู้หญิงคนนั้นมองไปที่สามีของเธอ เธอรู้ว่าผู้ชายคนนี้ค่อนข้างเคร่งครัดเกี่ยวกับขอบเขตส่วนตัว และจะไม่ปล่อยให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับการแต่งงานของพวกเขา และผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่ยอมให้คนอื่นมาละเมิดสิ่งที่เป็นของเธอเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงขอให้เลขานุการหญิงลงจากรถอีกครั้ง เลขานุการหญิงเดินไปนั่งที่เบาะหลังด้วยท่าทางดูถูกและแค้นใจ ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าภรรยาของเขาโกรธ และเขาจึงช่วยคาดเข็มขัดนิรภัยให้กับเธอด้วยตัวเอง และเมื่อผู้หญิงคนนั้นพบว่าตำแหน่งของเบาะนั่งถูกปรับไปแล้วความโกรธของเธอก็ถึงจุดสูงสุด
ทำไมที่นั่งของฉันก็มีคนกล้าเปลี่ยน
ถ้าเธออารมณ์ไม่ดี เราก็กลับบ้านก่อน
ไปลู่ๆใช่ไหม ตอนนี้ฉันไม่อยากไปแล้ว เธอกลับเองเถอะ ฉันกับคุณเซินจะกลับบ้านแล้ว
หลังจากกลับถึงบ้านแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็โอบกอดภรรยาของเขาเพื่อปลอบโยนเธอ และบอกเธอว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปโกรธเลขานุการหญิง เมื่อได้ยินอย่างนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็โกรธพูดว่ามีผู้หญิงคนอื่นนั่งที่เบาะนั่งข้างคนขับ ซึ่งเป็นที่นั่งเฉพาะของเธอ แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ คิดว่าภรรยาของเขาแค่หึงหวงเท่านั้น เขายังยืนยันกับเธอว่าเขากับเลขานุการเป็นแค่ความสัมพันธ์เจ้านายลูกน้อง เมื่อเห็นเช่นนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็เลือกที่จะเชื่อเขาอีกครั้ง เธอคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะจบลงแล้ว ไม่คาดคิดว่าวันรุ่งขึ้นผู้หญิงคนนั้นได้รับข้อความจากผู้ช่วยของเธอ และพบว่าสามีของเธอได้ให้สร้อยคอที่ตั้งใจจะให้เธอแก่เลขานุการหญิงจริงฮ่าฮ่ายิ่งไปกว่านั้นเลขานุการหญิงยังสวมสร้อยคอนั้น และโพสต์ข้อความในวงไลน์ส่วนตัวที่ยั่วยุในโซเชียลมีเดียเพื่ออวดโชว์ ผู้หญิงคนนั้นโกรธมากเมื่อเห็นแบบนั้น เธอติดต่อพนักงานขายทันที และขอให้เธอเตรียมของขวัญมูลค่า 200,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับพนักงานหญิงทุกคนในบริษัทของสามีของเธอยกเว้นเลขานุการหญิง ผู้ช่วยขอให้พนักงานโพสต์ข้อความในวงไลน์ส่วนตัวเพื่อขอบคุณภรรยาของซีอีโอเพื่อนร่วมงานหญิงคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าเลขานุการหญิงไม่ได้รับของขวัญและถามถึงเรื่องนี้ ในตอนนั้นผู้ช่วยตอบแทนเธอว่าซีอีโอได้ให้สร้อยคอมูลค่า 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่เธอแล้ว เพื่อนร่วมงานทุกคนต่างก็มองเธอด้วยสายตาดูถูก เลขานุการหญิงทนไม่ได้และวิ่งเข้าไปในห้องทำงานของผู้ชายคนนั้นด้วยน้ำตา เมื่อผู้ชายคนนั้นเห็นว่าเลขานุการหญิงคืนสร้อยคอให้เขา เขาถามว่าภรรยาของเขาบูลลี่เธออีกหรือไม่ เลขานุการหญิงแสร้งทำเป็นไม่มีอะไรและพูดว่า ฉันแค่โพสต์ข้อความในวงไลน์ส่วนตัว และคุณนายก็โกรธผู้ชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเห็นโพสต์ในวงไลน์ส่วนตัวของพนักงาน ตอนนั้นเขาถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงพาเลขานุการหญิงกลับบ้าน และบอกภรรยาของเขาให้หยุดสร้างปัญหา
ลูกๆเป็นแค่เลขาของฉันเอง เพราะเมื่อวานเธอทำให้เขาอับอาย ฉันอยากขอโทษหน่อย ก็เลยมอบของขวัญให้เขาไปอ่ะ ก็แค่นั้นเองอะ
ขอโทษนะ พี่สะใภ้นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รับของขวัญแพงขนาดนี้เลยดีใจจนหลงไปหน่อย ถึงโพสต์ลงโซเชียลไป ถ้าฉันทำอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจ บอกฉันได้เลยนะ ฉันจะรีบแก้ไขทันที
ไปลั่วลั่ว ฉันไม่ใช่อาจารย์ของเธอ ก็ไม่ใช่หัวหน้าเธอด้วย ไม่มีเวลามาสอนเธอหรอก แต่ฉันเป็นภรรยาของหัวหน้าเธอ เพราะงั้น ถ้าใครกล้าคลุมเครือกับสามีฉัน ฉันไม่ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวเด็ดขาด
เสี่ยฉิง ลู่ลั่วเข้ามาขอโทษเธอนะ เธอจะเอาให้ถึงไหนกันน่ะ
นี่เป็นครั้งแรก ที่เราทะเลาะกัน เพราะมือที่สาม เราต่างก็เป็นคนห่วงหน้าตา อยากให้การแต่งงานของเราไม่มีเรื่องฉาวโฉ่ ฉันเข้าใจแล้ว แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นใคร
เธอไม่จำเป็นต้องใช้วิธีแบบนั้นกับเด็กสาวคนหนึ่ง
นายควรบอกฉันก่อน นายก็รู้ดีว่าฉันชอบสร้อยเส้นนั้น แต่ก็ยังจะเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่น ทำแบบนี้ฉันไม่ควรโกรธเหรอ
เขาร้องไห้ทั้งคืนเลย เพราะเธอเข้าใจผิด ตอนเช้าฉันเห็นตาเขาบวมขนาดนั้น ก็เลยส่งสร้อยให้เขาเป็นการขอโทษ
สร้อยราคา2 ล้าน สำหรับเรามันไม่แพงเท่าไหร่ ให้ไปก็ไม่แปลกหรอก แต่อยู่ที่ว่าคนนั้นคุ้มไหม เสินจือจริง ฉันรักนาย ฉันรักเธอที่สะอาดหมดจด นี่แหละที่ทำให้นายไม่เหมือนใคร เมื่อก่อนนายไม่เคยให้ผู้หญิงพวกนั้นเข้าใกล้นาย เพราะนายจริงจังเรื่องความรักมาก นายอยากมีชีวิตคู่ที่บริสุทธิ์ เรามีเป้าหมายเหมือนกัน หวังว่า ชีวิตคู่ของนายจะไม่มีทางแยกตลอด
ฉันเปล่านะ
เสินจือจิงเป็นคนที่มีสติชัดเจน เขารู้ว่าฉันแคร์เรื่องนี้มาก ก็คงจะไม่เปิดโอกาส ให้ไปลั่วๆเพ้อฝันอีกแล้ว เสินจือจริง นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย
ฉันสัญญาเลย จะไม่ทำอีกแล้ว
เธอเป็นแค่เด็กฝึกงาน ไม่เหมาะจะมาเข้าเวรที่ห้องประธานหรอก ที่นี่ไม่ได้จัดเวรให้เธอ ต่อไปไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้ว
แต่ฉันเป็นผู้ช่วยของคุณเซินถ้าไม่มาที่นี่ แล้วจะไปไหนล่ะ
ไม่มีประธานคอยหนุนหลัง เธอก็ต้องเริ่มจากงานพื้นฐานที่สุด ต่อไปเธอก็ไปทำงานจุกจิกข้างนอกเถอะ
เธอคือเด็กฝึกงานที่เพิ่งเข้ามาใช่ไหม ฉันจะทำความสะอาดห้องประธาน พื้นนี่ก็ฝากเธอเก็บกวาดแล้วกัน
ดูสิ ดูสิ
เหมือนคนโง่เลยอะ
ดูสิว่าเขาจะทำเป็นไหม
ยังไงกันนะ
ดูเขาสิ
คุณสัน
ใครสั่งให้เหรอแกล้งเธอขนาดนี้
ผู้ช่วยเหอ
เขากล้าได้ยังไง
ก็อาจจะ ฉันทำให้พี่สะใภ้โกรธอีกแล้วมั้ง
กลับมาแล้วเหรอ
นี่ ทำไมเธอยังไม่เลิกยุ่งกับไปรั่วๆล่ะเสี่ยฉิง ฉันเคารพและรักเธอยอมให้เธอดูถูกและทำร้ายเขามาตลอด แต่ที่เธอจงใจเล่นงานแบบนี้มันเกินกว่าที่ฉันทนได้แล้ว
นายคิดว่าเป็นฉันที่แกล้งไปรั่วๆที่บริษัทงั้นเหรอ
เสี่ยฉิง อย่าให้ฉันเห็นเธอใช้วิธีแบบนี้ทำร้ายคนอื่นอีกไม่งั้น ฉันจะไม่นิ่งเฉยแน่
หลังแต่งงานนี่เป็นครั้งแรกที่เซินจือจิงเสียสติ เพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง เพราะเรื่องที่ฉันไม่ได้ทำมาตะคอกใส่ฉัน ความรู้สึกนี้มันเจ็บจริงๆ เหมือนกับว่าแก้วแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนกับว่าไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม
ตั้งแต่วันนี้ไปไปรั่วๆจะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉันสามารถเข้าออกทุกที่ในบริษัทได้ตามใจผู้ช่วยเหอเธอถูกไล่ออกแล้ว รั่วๆจะมาแทนตำแหน่งเธอ
ฮะ
ฮะ
อ่ะฮะจริงเหรอเนี่ยว่าไงอ่ะ
ผู้ช่วยเหอทำงานกับท่านประธานมาตั้ง7 ปีแล้วนะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด จะโดนไล่ออกง่ายๆได้ยังไง
เหรอ ดูให้ดีๆ ผู้ช่วยเหอใช้อำนาจในทางที่ผิดแกล้งคนอื่นด้วยอำนาจ
อะไรนะ
ตายแล้ว
มันเป็นแบบนั้นได้ยังไงอะ
ถึงว่า
จริงเหรือไง
ใช่เลยค่ะ ฉันเคยใช้อำนาจแกล้งไปลั่วๆจริง
ใจแคบไม่รู้จักอภัยแยกถูกผิดไม่ออกเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับงานกดขี่เพื่อนร่วมงานเธอมีสิทธิ์อะไรมาเป็นผู้ช่วยประธานเลย ออกไปซะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
วันนั้นฉันก็เห็น
เกิดอะไรขึ้น
ฉันจะไม่โดนไปด้วยใช่ไหม
ไม่รู้อะ
แยกย้ายกันได้เหรอ
ทำงานด้วย
ต่อไปจะไม่มีใครกล้าแกล้งเธออีกแล้ว
ถ้าเกิดว่าพี่สะใภ้รู้ว่าคุณไล่มือขวาของเขาออกไป เขาต้องโกรธแน่ๆ
เธอกลัวว่าภรรยาฉันจะหาเรื่องเธออีกเหรอ
ถ้ามีคุณอยู่ข้างๆ ก็ไม่มีใครกล้าแกล้งฉัน แต่ถ้าคุณไม่อยู่
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะไม่ให้ใครแกล้งเธออีกแน่ๆ
แต่คุณงานยุ่งจะตาย เฝ้าฉันตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้หรอก
เธอพูดถูกแล้ว เดี๋ยวฉันกลับบ้านเก็บของก่อนต่อไปฉันจะอยู่ข้างๆเธอตลอดไปกับฉันเลย
เซินจือจริง ฉันเคยบอกแล้วว่านั่นเป็นครั้งสุดท้าย
เซีย ต่อไปเราจะแยกกันอยู่ ที่ฉันพาลู่ลั่วมาก็แค่เพื่อเอาเสื้อผ้าเปลี่ยน
คุณผู้หญิงทำไมถึงมีปัญหากับประธานจนแยกกันอยู่ล่ะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเงียบใส่กัน เพราะไปลั่วลั่วไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจ็บยิ่งกว่าฆ่าคนอีก ถ้าเซินจือจิงคิดจะแก้แค้นใคร เขาก็จะทำได้โหดกว่าฉันอีก ตามที่เขาสั่งไว้ไปเก็บของให้เขา
เออ
คุณผู้หญิง เรา add ไลน์กันเถอะ มีอะไรก็ติดต่อฉันได้เลย
ไม่มีอะไรต้องติดต่อแล้ว ไปให้พ้นซะ ยิ่งไกลยิ่งดี
ถ้าเธอกล้ามาหาคนแกล้งไปรั่วๆอีก ฉันจะหย่ากับเธอแน่ ไปเถอะ
เอาคุณผู้หญิง คุณลองอ่อนข้อก่อนดีไหม ลองขอโทษคุณผู้ชายดู ปกติแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันเลย ทำไมอยู่ๆถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
น่าขำจริงๆ ทำไมฉันต้องขอโทษล่ะ จริงสินะ คนที่ยังอยู่ ไม่มีวันสู้คนที่ตายไปแล้วได้ ชีวิตคู่ของเราไปต่อไม่ได้แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเซินจือจิงก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย โซเชียลของไปลั่วลั่วกลับอัปเดตถี่สุดๆ
ครั้งแรกที่ใส่ชุดชาแนลที่สั่งตัดส่วนตัว ออกงานเลี้ยงกองทุน ส่วนบุคคลกับคุณเซินเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกับคุณเซินวิวยามค่ำของโรงแรมเรือใบสวยมาก ไปถ่ายรูปร่วมกับ CEO บริษัทชิงเฟิงพร้อมกับคุณเซินพอได้เจอคนที่ใช่ ก็ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำได้มากมาย
เมื่อก่อนคนที่ออกงานกับเซินจือจิงคือฉัน แต่ตอนนี้กลายเป็นไปลั่วลั่วที่เหมือนกับรักแรกของเขามากเลย ชีวิตคู่แบบนี้ไม่เอาดีกว่า
คุณหนูมีอะไรสั่งได้เลย
ช่วยแบ่งทรัพย์สินกับเซินกรุ๊ปเลย ฉันจะหย่ากับเซินจือจริง
คุณหนู ถ้าแต่งงานเชิงธุรกิจทั้งสองกลุ่มถือหุ้นไขว้กันอยู่ ยังมีมูลนิธิครอบครัวที่คุณดูแล แล้วก็การลงทุนอสังหาริมทรัพย์หุ้นเรือสำราญต่างๆนั้นไม่ถ้วนเลย แถมยังมีอสังหาต่างประเทศอีกด้วย ของพวกนี้จัดการคงใช้เวลาหน่อย
ไม่เป็นไร ฉันรอได้
วันนี้วันเกิดแม่ กลับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ได้สิ
ลงมาในอีก15 นาที พวกเราจะไปรับเธอ
ช่วยเอาของในบ้านไปทิ้งให้หมด อันนี้ก็เอาไปทิ้งด้วย
คุณผู้หญิงนี่จะปรึกษาคุณเสินก่อนไหมคะ
ไม่ต้องหรอก ทำตามที่ฉันบอก จัดการเสร็จก็ออกไปได้เลย นี่คือค่าจ้าง
นี่
ขึ้นรถ
พี่สะพ้ยเราตั้งใจเว้นเบาะข้างหน้าไว้ให้นะ พี่สะพ้ยวันนี้เราเพิ่งกลับมาจากแมนฮัตตัน คุณหญิงบอกว่าคิดถึงคุณเซินมาก เราก็เลยถือของฝากไปเยี่ยมคุณหญิงด้วยกัน
อ๋อจือจิงฉิงฉิงในที่สุดลูกก็มาแล้ว
แม่ พ่อ
จือจิง ผู้หญิงคนนี้คือ
เธอชื่อไปลั่วลั่วหน้าตาคล้ายรักแรกลูกชายคุณเลยได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยประธาน ลูกชายแสนดีพวกคุณหันมาเป็นศัตรูกับฉันเพราะเขาไม่เพียงแค่ปกป้องเธอต่อหน้าทุกคน แถมยังพาไปออกงานต่างๆ ยามฉันมาตลอด
นี่จือจริง ไม่เคยเจ้าชู้เลย นี่มันเรื่องอะไรกัน
เจ๊ไปโล่ลั่วดูยังไงก็ไม่ใช่คนดีหรอกจื้อจริงน่ะต้องโดนมันยั่วแน่แน่ๆก็ผู้ชายน่ะมีสักกี่คนที่ทนเหงาได้อะ
จือจริง นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ อธิบายให้พ่อหน่อย
เรื่องของเราเอามาพูดกับพ่อแม่แบบนี้จะเอายังไงกันแน่
ฉิงฉิง ไม่ต้องห่วง แม่จะให้จือจิงมาขอโทษหนูจะไม่ปล่อยให้หนูต้องเสียใจแม้แต่นิดเดียว
แม่ ขอโทษนะคะ เซินจือจริง เราหย่ากันเถอะ
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม